สวัสดีครับผม สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มีคีย์บอร์ดเขามาใหม่นะครับ เขามา สิบสาม เครื่องพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ไปก่อนนะครับ เป็น Yamaha PSR รุ่น หกห้าศูนย์ สภาพงามๆนะครับริมขาวจั๊วะ ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ พี่น้องสามารถมา test เครื่องได้นะครับ บางพลีสมุทรปราการนะครับ เบิ่งเครื่องงามๆพี่น้องซูมไปนำกันครับ เบิ่งไปไกลๆนะครับ เบิ่งความคมชัดของตัวหนังสือนะครับ ชัดเจนนะครับ ไล่ไปซาๆนะครับ อ่ะเบิ่งเครื่องไปนำกัน เดี๋ยวจิพาพี่น้องเปิด อ่าเบิ่งเครื่องพร้อมนะครับ เบิ่งสภาพโดยรวมของเครื่องก่อนนะครับ เบิ่งด้านข้างด้านหน้าด้านหลังนะครับ ว่ามีฮอยแตกบ่มีตำหนิหม่องไหนนะครับ เข้ามา สิบสาม เครื่องนี่พี่น้องเด้อ เข้ามา สิบสาม เครื่อง แต่ว่าเฮามารีวิวอ่า Yamaha PSR เอส หกห้าศูนย์ ให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน เป็นรุ่นแรกนะครับที่แซมเสียงได้นะครับของ Yamaha นะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย พี่น้องกับเบิ่งจังซี่ว่ามันว่ามันเป็นของมือหนึ่งนะนะครับ มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้เป็นของมือสองสภาพมือหนึ่งนะครับ ส่วนกล้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มีคีย์บอร์ดด้วยพี่น้องนะครับ เป็นเอามาเอามาช่วยพี่น้องได้เบิ่งนะครับ เป็น Yamaha PSR นะครับ เอส เอ็กซ์ หกร้อย ครับตัวนี้ เอส เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ อยู่ในกล่อง อ่า เดี๋ยวจะมีลูกค้าเข้ามาเบิ่งนะครับ จากสระแก้วนะครับ เข้ามาจากสระแก้ว เข้ามาสองเครื่องนะครับ เข้ามาสองเครื่องไปแล้วเด้อพี่น้องเครื่องหนึ่งจากอ่าพี่น้องชาวเนเธอร์แลนด์นะครับ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ เดี๋ยวเพิ่นเข้ามาเอาสิ้นเดือน Yamaha PSR เอส เอ็กซ์ หกร้อย นะครับ เพิ่นเอาไปแล้ว เข้ามาสองเครื่องไปแล้วหนึ่งเครื่อง อีกหนึ่งเครื่องกำลังจะเดินทางมาเบิ่งจากจังหวัดสระแก้วนะครับ อ่ะเบิ่งโดยรวมอ่ะเบิ่งด้านข้างด้านนี้นะครับ ว่ามีฮอยแตกบ่ ก็มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าเครื่องงามแท้แน่นอน เครื่อง ริมริมขาวจั๊วะนะครับยังแน่นๆเลยนี่ครับ แน่นมากเลย กดนี่บ่ทันมีเสียงนะครับบ่ทันได้เปิดเครื่อง เบิ่งให้มันจบ ด้านข้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ สามารถรองรับ ยู เอส บี นะครับนี่เห็นบ่ ยู เอส บี หรือแฟลชได้นะครับ ปรับความสว่างของจอได้นะครับ นี่มีตัวหมุนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าต่อคอมพิวเตอร์ รองรับเสียง sampling นะครับ เดี๋ยวคำว่า sampling คืออย่างเดี๋ยวบ่าวตาสิมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ราคาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ มารับเองได้เลยนะครับเฮาขายฮอดวันที่สิบห้าเด้อพี่น้อง ขายฮอดวันที่สิบห้านะครับ ผู้ใดบ่ทันได้กลับบ้านนะครับ สงกรานต์ก็ฝากมาเอาก่อนนะครับเอาเปิดเครื่องครับ เฮาเสียบอะแดปเตอร์ไปแล้ว บัดนี้นี่เฮาจะเปิดเครื่องนี่ครับ ปุ่มนี้ครับ เปิดเปิดปิดเครื่อง หากพี่น้องเอาไปนะครับ บอกว่าแปลภาษาไทยให้กับแปลให้นะครับ ทุกรุ่นนะครับ พี่น้องเพิ่นย้ำมาว่าแปลภาษาไทยให้เฮากับแปลให้นะครับ ถ้าพี่น้องยันมันบ่งาม อ่ะไปที่นี่ เปิด volume volume ยังหนืดๆบ่มีเสียงคอแคกนะครับ อ่ะเช็คริมให้พี่น้องได้เบิ่งก่อน โดยรวมเครื่องงามมากนะครับ งามมากเลยนะครับบ่าวแต่ว่างามกับงามนะครับ อ่ามองริมมองนี่นะครับจะมีห้อยนะครับพี่น้องเห็นบ่อ่าประมาณนี้ริมสองริมนะครับ อ่ะใส่งานได้ปกติครับโดยรวมภาพมุมสูงนะครับพี่น้องเบิ่งทางกล้องนะครับ อ่าชัดเจนริมขาวจั่วริมจะเด่นเลยนะครับเพราะว่ามันขาวมันงามนะครับตัวนี้ ทีนี้เราจะเปิดเสียงนะครับ อ่าเปิดเปิดเสียงเสียงเสียงแซมนะครับเสียงแซมที่บาตาลงไว้นะครับ อ่ะมันกำลัง วันนี้ว่าท่านได้ลงเอามาให้พี่น้องเด้อมันกำลังโหลดเพราะว่าเขาเสียบแฟลชไดรฟ์ไว้มันก็เลยเลยโหลดจากแฟลชไดรฟ์ เดี๋ยวเขารอเขารอแป๊บหนึ่งนะครับ มาฟังคร่าวๆก่อนก็ได้ว่ามีเสียงหยังแน่นะครับ ว่ามีเสียงหยังแน่รุ่นนี้มันสามารถแซมเสียงกลองได้ครับ เสียงกลองได้พี่น้อง เป็นเสียงกลองสดแล้ว เป็นเสียงสดนะครับ เปิดเสียงอีกก็ได้นะครับตอนนี้เสียงบ่ทันได้เปิดดังคักนะครับย่านเปิดแห้งหลายย่านพี่น้องฟังบ่ได้ยินครับมันจะเสียงแตก เสียงเส้นไหนครับ อ่ามาฟังเสียงซ้อเบิ่งนะครับอ่าเสียงซ้อ เอาเสียงแทรกครับ ตัวนี้มี layer แล้วนะครับตัวนี้ กระแทกนะครับกระแทก อ่าบัดทีนี้มาฟังเสียง ดี ห้าสิบ นะครับเอาเฮาลดเสียงในกระแทกนะครับเดี๋ยวพี่น้องมันจิตเสียงแตก เสียง ดี ห้าสิบ นะครับเสียง วาย ซี ยี่สิบ นะครับ เสียงแค้นพี่น้อง เสียงแค้นว่ามันเป่าแค้นครับพี่น้องเอามาฟังเสียงบัตร อ่าเสียงแอคคอเดียนนะครับปัจจุบันนี้ โอ้เสียงวัวพี่น้อง โอ้ปานมันเป่าโหวตนะครับมาฟังเสียงแอคคอเดียนครับ เอ็กโคเดียนกับเสียงหนามาบัดที่นี่มาฟังซออีสานพี่น้อง สามารถโยกเสียงของพิษเบ็ดนะครับเพราะว่าเฮาเล่นมือเดียวเฮาเลยโยกให้พี่น้องได้ฟังบ่ได้เฮามาใส่วิธีการกระแทกสายนะครับกดริมสุดท้ายเลยพี่น้อง อ่าได้คือกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงรุ่นนี้นะครับ เสียงพิณบัดที่นี่เสียงพิณที่บ่าวตาเฮ็ดไว้ อ่าบ่าวตาเฮ็ดไว้นะครับ ลองฟังจังหวะกลองนะครับ จับคอร์ดเบส คุณอะพี่น้อง โซโล่กลอง มันเร็วไปเขากดที่ tempo นะครับกดที่ tempo ลงมานะครับเอาซ่าๆก็ได้นะครับ เอาร้อยยี่สิบเล่นลำเพลินนะครับ โซโล่กลอง เอากด freeze ล็อกจังหวะตัวนี้มี freeze ล็อกจังหวะนะครับโซโล่กลองเด่นเสียงแทรกนะครับ กดกระแทกครับ บางคนก็จริงย่านนะครับย่านคีย์บอร์ดพังเขาคีย์บอร์ดมันออกแบบเพื่อให้เขากระแทกนะครับบ่บ่ต้องย่านมันแตกมันพังนะครับ เห็นบ่ ถ้าเขาบ่กระแทกเสียงมันสิบ่สะบัดนะครับ อ่าเอาลองไหมครับ เอาไล่ลำเพิ่นโซโล่กลองขึ้นแซกโซโฟน อ่ากระแทกใส่ให้ กระแทกอีก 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 สามารถย้ายเล่นเสียงอื่นได้นะครับโซโล่กลองมาเสียงออร์แกน โซโล่กลองเปลี่ยนเสียงใหม่เบิ้งนะครับ เอาเสียงที่สี่ เอาเสียงที่ห้านะครับ อ่าเสียงที่หก เสียงที่เจ็ดนะครับ เสียงที่แปดนะครับ หูสาย นะครับตัวตัวนี้นะครับลงสามารถไปเอาจังหวะลงไว้ได้แล้วก็เอาเสียงแซมลงไว้ได้แล้วก็เสียงในเครื่องอีกนะครับเอามาลงผ่านหม่องแบ่งก็ได้นะครับเพื่อพี่น้องเล่นง่ายๆนะครับ ทุกรุ่นคล้ายๆกันครับบ่ว่าจะเป็น Casio บ่ว่าจะเป็น Yamaha เนาะพี่น้องเนาะหากผู้ใดสนใจก็โทรมาด้วยพี่น้องเด้อศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามนะครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ อันเดียวกันนะครับพี่น้องสามารถเข้ามาเบิ่งได้อยู่บางพลีสมุทรปราการนะครับกมที่สิบหกขาเข้ากรุงเทพนะครับหรือว่าอ่าเข้าทางถนนเทพรักษ์ก็ได้เข้าทางตลาดเรือบินเด้อพี่น้องเด้อนะครับอาคลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้เนาะสวัสดีครับผม